สิทธิ์บัตรทองแล้วกรณีที่ติดเชื้อโควิดนั้นจะใช้สิทธิ์อย่างไรนะท่านผู้ชม อย่างที่ภาครัฐย้ำเสมอนะ เมื่อมีการเปลี่ยนผ่านโควิด -19 จากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่น สิทธิ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะบัตรทองข้าราชการประกันสังคม ทั้ง 3 อย่างนี้ก็ยังคงรักษาฟรีอยู่นั่นแหละ ท่านไปใช้บัตรทองนั่นก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ข้าราชการก็เบิกได้อยู่แล้วนะครับ ประกันสังคมก็ไม่ต้องจ่ายก่อนมันก็ฟรีอยู่ดีแหละนะครับ แต่กรณีบัตรทองเนี่ยนะครับเขาบอกอย่างแรกก่อนเลย ก็คือตั้งแต่ตรวจหาเชื้อก่อน ตรวจ ATK กรณีเข้าข่าย สึกวันนี้เจ็บคอ <coughs> ไอ นะครับ เป็นไข้แหมอาการมันรู้สึกมันเข้าข่ายจะติดโควิดหรือเปล่า กรณีเนี้ยเขาบอกถ้าเข้าข่ายนะ สามารถตรวจ ATK ฟรี เข้าไปในแอปเป๋าตัง มันจะมีนะครับให้เราไปเบิก ATK ได้ฟรี หรือจะไปที่หน่วยบริการก็ได้ นะครับ ตามท้องถิ่นตามพื้นที่ต่างๆ ที่เขาบริการตรวจ ATK ให้กับคนที่ สงสัยว่าเอ๊ะเข้าข่ายว่าจะติดหรือเปล่า แล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยก็ตรวจฟรีเช่นเดียวกัน และถ้าตรวจแล้ว นะครับ1ขีด โอ้โห ดีใจไม่ท้องไม่ใช่ไม่ติดโควิดนะครับ และ นะครับถ้าไม่ติดแล้ว แต่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยง หมายความว่าไปใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ยังคงต้องกักตัว5บวก5กักตัว 5 สังเกตอาการ 5 แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่ง ตรวจ ATK ปิ้งนะครับ ออกมา 2 ขีด อันนี้ก็ติดโควิดแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบ ก็คือเจอแจกจบ กลุ่มเสี่ยง 608 และกลุ่มคือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีอาการหนักและดูทีละกลุ่มนะดูทีละกลุ่มเลย เจอแจกจบ อันนี้เราได้ยินบ่อยนะครับท่านผู้ชมครับ คือลักษณะผู้ป่วยนอก นะครับ ถ้าจะเป็นลักษณะนี้หมายความว่าตรวจ ATK 2 ขีดเฮ้ย แต่เราก็ไม่มีอาการนี่ นะครับ แต่เราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนี่ ก็ไปที่หน่วยบริการปฐมภูมิ ด้านสาธารณสุข แต่โรงพยาบาลนะครับ หรือโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลอะไรก็แล้วแต่ครับรพสตเนี่ยก็ไปได้ นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะ จ่ายยาเจอแจกจบนี่แหละนำเข้าสู่ระบบเป็นผู้ป่วยนอก หรือ ตอนนี้หลายคนทำแบบนี้ ก็ประสานร้านขายยาคลินิกที่เข้าร่วมโครงการเจอแจกจบ นะครับ เข้าไปมันสามารถที่จะไป search ดูได้ นะครับ ว่าร้านขายยาที่ใกล้บ้านเราเนี่ยนะครับ มีร้านไหนบ้าง และเข้าร่วมโครงการเจอแจกจบ ก็ไปรับยาเลย บอกเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ย2 ขีดมารับยาเจอแจกจบเนี่ยกลุ่มต่อมาคือกลุ่มเสี่ยงละ 608 608 ก็อย่างที่ย้ำนะครับ ก็คือคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป 8 ก็ย่อมาจากคือ 7 ผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรังบวก 1 ก็คือสตรีมีครรภ์608 กลุ่ม 608 นี้แน่นอนเป็นกลุ่มเสี่ยง ณปัจจุบันผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิดในแต่ละวันเนี่ย เกิน90%ก็คือกลุ่มนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มนี้ติดเชื้อโควิด ใช้สิทธิ์บัตรทองก็เข้าสู่รับการรักษาของแพทย์คือต้องไปโรงพยาบาลเลยแพทย์ก็จะวินิจฉัยอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ละว่าจะรักษาอย่างไรกรณีต่อมาครับท่านผู้ชมครับเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตนี่นะฮะ คำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีอาการอยู่ประมาณ6รูปแบบนะแต่ล่าสุดเนี่ยก็สรุปมาเลยก็คือพอติดเชื้อโควิด2ขีดแล้ว หอบเหนื่อยมาก พูดเริ่มไม่เป็นประโยคแล้วเพราะมันเหนื่อยพอพูดแล้วเหนื่อย แน่นหน้าอก หายใจแล้วยิ่งเจ็บหน้าอกนะครับมีอาการปอดอักเสบอ่อนเพลียซึม เริ่มที่จะแบบพูดไม่รู้เรื่องพูดเป็นคำยาวๆไม่ได้เพราะเหนื่อย แล้วก็อาจจะใกล้หมดสติเพราะหายใจไม่ออก ที่สำคัญ จะมีไข้สูงเกิน39องศาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิน24ชั่วโมงด้วย และค่าออกซิเจนต่ำกว่า 94% โดยปกติคนเราก็จะอยู่ที่ 98 99 นะถ้าน้อยกว่า 94 นี่แสดงว่าเริ่มมีออกซิเจนในเลือดต่ำแล้ว กรณีนี้คือผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต นะครับก็จะใช้สิทธิ์ UCEP ที่ว่าเนี่ยนะท่านผู้ชมครับก็เป็นสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินจากโควิดที่ว่านี่แหละคือมีอาการป่วยหนักแล้ว นะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ UCEP คือสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ ทุกโรงพยาบาลใกล้บ้านเลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน ได้หมดที่สำคัญใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับก็1330